สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออประเด็นที่น่าสนใจอันนึงนะคะ ที่มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เราดู เกี่ยวกับคำถามที่เอ่อค่อนข้างคลาสสิกเลยว่าทำไมผู้ชายรักเร็ว ผู้หญิงรักช้า เราจะมาลองดูกันนะคะว่า จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีมุมมองหรือว่าคำอธิบายอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่อืมผมว่าหลายคนคงเคยได้ยิน หรืออาจจะคิดแบบนั้นจริง ๆ นะครับไอ้เรื่องจังหวะความเร็วช้าในการตกหลุมรักเนี่ย คือจริง ๆ ความรักความสัมพันธ์มันก็ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเอ่อการเริ่มจากคำถามนี้ก็น่าสนใจดีครับทำให้เราต้องไปค้นว่า เอ๊ะ แล้วข้อมูลที่ได้มาเขาว่ายังไงกันบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่มุมมองแรกเลยนะคะ ในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องเออแนวคิดเชิงวิวัฒนาการด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เขาอธิบายว่ายังไงบ้างคะ
ครับ บทความชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาเสนอว่าเอ่อตามหลักวิวัฒนาการนะครับ ผู้ชายอาจจะมีแนวโน้มแบบว่า แสดงความรู้สึกรักหรือผูกพันได้เร็วกว่า คือเพื่อเพิ่มโอกาสในการสืบพันธุ์นะครับ ในขณะที่ผู้หญิงอาจจะเอ่อใช้เวลามากกว่าในการประเมินความมั่นคง คุณสมบัติต่างๆ ของคนที่จะมาเป็นคู่ครองระยะยาว ซึ่งไอกระบวนการตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ดูเหมือนว่าช้ากว่า แต่ก็นะครับ อันนี้เป็นแค่มุมมองเดียวที่เน้นเรื่องชีววิทยามากๆเลย ซึ่งก็มีข้อถกเถียงมีปัจจัยอื่นอีกเยอะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ฟังดูก็น่าสนใจนะคะ แต่มันก็อาจจะดูเป็นภาพที่แบบกว้างมากๆเลยเนาะ แล้วถ้าเป็นข้อมูลอีกชิ้นล่ะคะ ที่มาจากทางสังคมวิทยา อันนั้นให้มุมมองต่างไปไหมคะ
ต่างครับ ต่างไปพอสมควรเลย คือแหล่งข้อมูลชิ้นนั้นจะเน้นไปที่เรื่องเออบทบาททางสังคม หรือ social scripts ที่เราเหมือนถูกสอนถูกปลูกฝังมานะครับ สังคมมักจะคาดหวังให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่ม เป็นฝ่ายแสดงออกชัดเจนก่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ก็อาจจะถูกมองถูกตีความไปว่ารักเร็ว
อือหือ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะถูกคาดหวังให้เอ่อระมัดระวังตัวหน่อย สงวนท่าทีหน่อย การแสดงออกที่ดูช้าลงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะตอบสนองต่อความคาดหวังของสังคม หรืออาจจะเพื่อประเมินความเสี่ยงต่างๆ ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องจังหวะของหัวใจอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ความรู้สึกข้างในล้วนๆ แต่มีเรื่องบทบาทที่สังคมวางไว้ให้ด้วย แล้วเหมือนจะมีอีกประเด็นจากโน้ตสรุปที่เกี่ยวกับจิตวิทยาเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ เรื่องเอ่อ attachment styles หรือสไตล์ความผูกพัน อันนี้มันอธิบายความเร็วความช้าต่างกันยังไงหรอคะ
ใช่ครับครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย เพราะมันชี้ว่าจริง ๆ แล้วปัจจัยส่วนบุคคลเนี่ยสำคัญไม่แพ้เรื่องเพศเลยนะครับ คือตามทฤษฎีความผูกพันเนี่ย คนที่มีสไตล์แบบเอ่อวิตกกังวล หรือ anxious attachment นะครับ เขาอาจจะรู้สึกผูกพันหรือเหมือนตกหลุมรักได้เร็วมาก เพราะต้องการความใกล้ชิด การยอมรับมาก ๆ ในขณะที่คนที่มีสไตล์แบบหลีกเลี่ยง หรือ avoidant attachment อันนี้อาจจะใช้เวลานานเลยครับ กว่าจะเปิดใจสร้างความผูกพันทางอารมณ์จริง ๆ ซึ่งสไตล์พวกนี้เนี่ยมันก็เจอได้ทั้งในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ มันเลยทำให้ภาพจำเดิมๆที่ว่า ชายเร็ว หญิงช้า มันดูซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมันไม่ได้ตายตัวตามเพศเสมอไป
โห แสดงว่ามีหลายปัจจัยมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องเออวิวัฒนาการ สังคม แล้วก็จิตวิทยาส่วนบุคคลอีก แล้วเหมือนจะมีเรื่องสื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะว่า สื่อมีผลต่อภาพจำนี้ยังไง
ถูกต้องครับ อันนี้ก็มีพูดถึงในข้อมูลเหมือนกัน คือเขาชี้ว่าพวกสื่อบันเทิงต่างๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง ละคร นิยาย หรือแม้แต่เพลง ก็มักจะนำเสนอภาพของผู้ชายที่แบบรุกจีบเร็ว แสดงออกเร็ว แล้วผู้หญิงก็จะค่อยๆ ใจอ่อนหรือใช้เวลาคิดนานหน่อยอะไรแบบนี้
อืม ใช่ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลย
พอเราเห็นภาพซ้ำๆแบบนี้บ่อยๆ เข้า มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำหรือสร้างความคาดหวังในใจเราไปโดยไม่รู้ตัว ว่าเออ ความรักมันควรจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนก็ได้ครับ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ไอ้คำถามตั้งต้นที่ว่าทำไมผู้ชายรักเร็วผู้หญิงรักช้า มันก็เลยดูเหมือนเป็นข้อสรุปที่เอออาจจะง่ายเกินไปหน่อยนะคะ เพราะจากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยมันชี้ว่าโอเค อาจจะมีแนวโน้มบางอย่างจากปัจจัยเรื่องวิวัฒนาการ หรือบทบาททางสังคมก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคน จิตวิทยา วัฒนธรรม สื่อ มันมีผลเยอะมากจนทำให้เรื่องนี้มันไม่มีคำตอบตายตัวจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ คือข้อมูลต่างๆ ที่เรามีเนี่ย แม้จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้จากหลาย ๆ มุมมองนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อสรุปที่แบบฟันธงชัดเจน แต่มันกลับชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อน ความหลากหลายของประสบการณ์ความรักมากกว่า ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามชวนให้คิดต่อนะครับ คือแทนที่เราจะถามว่าทำไมถึงมีความต่างเรื่องความเร็วในการรักระหว่างเพศเนี่ย บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องกลับมาคิดกันอาจจะเป็น เออ การที่เรามัวแต่ไปโฟกัสที่ความเร็วหรือจังหวะเวลาเนี่ย มันทำให้เรามองข้ามความหลากหลาย หรือรูปแบบการพัฒนาความสัมพันธ์จริง ๆ ของแต่ละคู่ แต่ละคนไปหรือเปล่า หรือบางทีนะครับ เราอาจจะต้องกลับไปตั้งคำถามกับไอ้สมมุติฐานเรื่องเพศกับความเร็วตั้งแต่แรกเลยก็ได้ว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นกรอบความคิดที่จำกัดความเข้าใจของเราเองอยู่หรือเปล่าครับ